โอ้ยเบิ่งขี้ลายขี้ลายต้นแบบนี้แหละมันยังมีน้ำยางนี่แหละ
อืม
อืม เอา
ต้น ต้นกุดปูดกีดปีด
ต้นกูปูกี่ปีดมันยังพอมีน้ำยางเห็ดเข้าไป ดูดิครับน้ำยางไม่รู้มันจากไหนนะฮะ สภาพอย่างเงี้ย เอาไปเล็งให้มันตรงใช่ไหม
อืม ถอยออกมาครับวันนี้
อืม นะเห็นไหมด้วย ดูดิ ยังมีน้ำยางให้เห็นนะฮะ มาเรื่อยๆแล้วนะครับ
ถ่ายให้เขาเบิ่งเนี่ยมันจะขาดแล้วเปลือกมัน
ต้นมันจะขาดแล้วเหรอช่าง
ครับผม
<laughs> ดูนี่มันมีน้ำยางที่ไหนเนี่ยแต่ฝั่งนี้ก็ไม่มีฝั่งนี้ก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ยใกล้ๆกันเนี่ยไม่มีเลยเดี๋ยวสักหน่อยก็ปิดหมดนะครับเนี่ย ช่างช่างช่างมนมานี่หน่อยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาให้ เอฟ ซี ได้ดูหน่อยว่าเดี๋ยวว่ามันเขามีแต่ อ่าน้ำยางข้างบนเจาะตรงนี้ให้ดูหน่อยนี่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 
อืม
เจาะให้ดูโอ้โหข้างล่างยิ่งเยอะ <laughs> เพราะละสงสารมัน
อืม
<laughs> ดูแล้ว จริงๆเอาตรงนี้สบายกว่าเลยนะเนี่ย
อืม
ช่างมนไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยถ้าเป็นผิวเรียบๆไปเยอะ เนี่ยเห็นไหมโอ้โหไหลแรงกว่าไอ้ที่ข้างบนอีก
อืม
นี่นะฮะ
มันเป็นกีดนี้แล้วกุดปูกีปีดมันละลงมา
ลงมาก <laughs> อันนี้ตามแผลเก่าเขาเนาะ
เออตามแผลเก่า
คนงานเก่าเขาออกไปแล้วเนี่ยเรามาหาเจาะตรงล่างก็ก็มีเยอะ <laughs> ไหลแรงกว่าข้างบนอีก คือจริงมันหน้าตายก่อนหน้านี้มันไม่มีน้ำหรอกครับข้างล่างทีนี้มันสร้างเนื้อใหม่มันก็ มีพลังงานขึ้นมานะฮะ อ๋อ ดูต้นนู้นอีก ไปตรงนู้นนะ โอ้โหไหลตามมีดเลยนะครับต้นนี้ ก็ไม่ต้องห่วงนะสภาพยังพอมีหน้าให้กรีดมันก็ กรีดได้นะฮะ โอ้ ไม่ธรรมดาเลย ดูดิดูดิดูดิ โอ้โหเต็มท่อนะเปลือกสองนะครับ มีแต่ยางเปลือกสองทั้งนั้นแหละตรงนี้ โอ้ไม่ได้ไปเก็บไปขายนะคราวก่อนนะ อันนั้นนะ <laughs> ดำเลย
เดี๋ยวกรีดซื้ออันใหม่มันก็ขาว
อืม ดูดิโอ้โหเข้มข้น
อุ้ย ดำอันนั้นของที่อันนั้นซื้อ
ดำมัน
เหยียบ
ขี้แคบดำ อู้ตัวนี้ ช่างช่างมาต้นนี้หน่อย เดี๋ยวต้นนี้เปลือกบางๆเห็นไหมเนี่ยโอ้ย ถอยเอามาอีกก็ได้ไอ้มนเนี่ย
อืม
อืมเพราะช่างมนก็
เครื่องหนึ่ง
อันนั้นหน่อยมือใหม่ บ่อันให้มันบาดถอยมาอีกจักหน่อยก็ได้บ่
อืม
บ่เฮาลึกนะ
เออออกมายืน
เอาไม่นิดหนึ่งมันเนี่ย มีให้มันบาดเลย นี่เพราะว่ามันมีน้ำอยู่แล้วบาดหลายมันก็สิ เบิดไป น้ำบาดหลาย ช่างใหม่นะฮะ ผมก็ไม่เป็นหรอกก็แต่ก็ดูใน YouTube เอาเนาะ
อืม
<laughs>
ไหลดีอยู่ต้นนี้
มาแล้ว ได้ดีได้ดี เข้มข้นด้วย ขอบคุณครับสวัสดีครับ